ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็คือเจ้าคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการอัปเดตไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ที่ทำรีวิวไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะครับเข้าไปใช้งานแล้วมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็คือไม่สามารถเข้าไปดูวิดีโอได้นั่นเองนะครับ ผมเจ้าแอปนี้นะครับ ถ้าเราดูวิดีโอไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ได้รับเหรียญนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาทำการปิดปรับปรุงระบบนะครับ หรือว่าเขาทำการปิดตัวไปแล้วนะครับ หรือว่าเขาไม่ทำการจ่ายแล้วอะไรตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรอได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งลบแอปก่อนก็ได้นะครับ ผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่อยากจะเสียเวลานะครับ หรือว่าลบไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์ก็แนะนำให้ลบได้นะครับ ผมโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับทำไมถึงดูวิดีโอไม่ได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค สนใจวิธีการหาเงินฟรีหาบิทคอยน์ฟรีนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาดูได้เลยนะครับ ในช่องของ Boom za ชาแนลนะครับ ติดปัญหาสงสัยอะไรตรงไหนก็มาถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มีเกมด้วยนะครับ Boom za ชาแนลลงเกมไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันสักหน่อยนะครับ โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่กันในตัวแอปแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของแอปเลยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเรามากดที่คำว่า play ตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกดไปดูนะครับ เสร็จทีนี้เราก็ต้องมากดตรงนี้นะครับ ที่คำว่า play ตรงนี้นะครับ ที่วิดีโอนะครับ พอผมกดไปนะครับ มันก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถกดดูวิดีโอได้นั่นเองนะครับ ผม ก็เหมือนกับเขาน่าจะบินไปแล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าปิดปรับปรุงระบบนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนรอไม่ได้ก็สามารถลบแอปไปได้เลยนะครับ ผมโอเค ตรงนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ กับแอปนี้นะครับ ผมโอเค ก็วิธีการทำงานของแอปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆหยุดเล่นกันก่อนก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตแค่นี้นะครับ ผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากให้ผมทำรีวิวเกี่ยวกับแอปไหนแอปอะไรนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไปเห็นแอปนั้นมาแอปนี้มานะครับ แล้วอยากรู้ว่าเขาจ่ายจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ ก็มาถามผมในคอมเมนต์ได้นะครับ มาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ผมสามารถพูดคุยได้ตลอดนะครับ ผมแต่ถ้าผมตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามเข้ามาตอบให้ครบทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเกมผีเกมยิงเกมอะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ว่าพี่ชาแนลอยากให้พี่เล่นเกมนี้หน่อยเกมนั้นหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะมา เล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมจะพยายามสร้างความสุขให้เพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีวิธีการหารายได้เสริมอะไรใหม่ ๆ มานะครับ แบบฟรีๆนะครับ ผมก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ ผมโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับ โอเค วันนี้ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ